สวัสดีครับ วันนี้กับผมในช่อง TxZ นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของเหรียญนะครับ ว่าจะใส่อะไรให้โอเด้งดีนะครับ ก็มีหลายสายมากเลยเนาะแต่นี้ เอ่อผมจะมาพูดในเรื่องของพวกสายที่เป็นย่นสถานะแล้วกันนะครับ ว่าใส่เซตไหนที่มันดีที่สุดนะครับ เอาจริงผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้อง ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันว่าแต่ละเซตที่ผมแนะนำมาเนี่ยมัน มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าโอเด้งเนี่ย skill มันหลักๆมีอะไรบ้างนะครับ skill หนึ่งเนี่ย เอ่อถ้าเราอ่านความสามารถไปแล้วเราจะรู้ว่า skill หนึ่งไว้ใช้สำหรับฆ่าตัวที่มีบวกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นบวก Attack มาบวก Defense มานะครับ ส่วน skill สองเนี่ยมันจะไว้ใช้ฆ่าพวกตัวมีกันตายเนาะ แล้วก็ตัวเด้งเลือดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดู trait ของมันเนาะก็คือ เราจะเห็นว่า อันนี้นะครับ เมื่อตีตัวที่มีสถานะไอ้ที่ที่มีบวกพลังเนี่ย มันจะได้ cooldown skill หนึ่ง เร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์โอเด้งตีประมาณ ห้าฮิตนะครับ ถ้าเราตี หนึ่ง สอง เนี่ย ชุดหนึ่งได้ แปดฮิต แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าเวลาเลือกเหรียญเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องโฟกัสให้ได้ skill หนึ่ง cooldown เร็วเท่าไหร่นัก นะครับ skill หนึ่ง cooldown ก็เร็วกว่า skill สองนิดนึงเนาะสามสี่ skill สองนี่อย่างนานเลยสามเจ็ด เพราะฉะนั้นเวลาผมเลือกเหรียญเนี่ย ผมเลยคิดว่าผมจะโฟกัสการ ย่น cooldown skill สองมากกว่านะครับ ก็อย่างน้อยเราจะเอาให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกบวกอะไรก็ว่าไปเนาะ ส่วน อย่างอื่นนะครับ เช่นมันจะมีเหรียญที่บวกอึดบวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมว่ามัน ไม่จำเป็นเลยครับผม เพราะว่าสุดท้าย คุณเล่นโอเด้งคุณคิดจะยืนนอกธงปะก็ไม่คิด แล้วจะอึดไปทำไมวะ ถูกไหมอ่า ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งเวลาคุณจะอัพ status เหรียญคุณอยากอัพอะไร ถูกไหมครับ อย่างแรกก็ต้องมี Attack เนาะ Defense เอช พี จำเป็นอยู่ไหม ถ้าคิดจะเหลือเลือดหนึ่งอยู่แล้ว Defense เอช พี ก็ไม่จำเป็นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือบวกสถานะครับ ก็คือกันสถานะ ที่เขาอยากได้กันก็มีอย่างน้อยเนี่ย กันสั่นแน่นอนต้องมีอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองคงเป็นกันไฟ เนาะ แล้วก็อันดับสามเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่สายฟ้าครับบวกลบ ถ้าถามใจผมเลยนะ ผมอยากได้ กันสั่นสอง กันไฟสองกันสายฟ้าแค่หนึ่งพอ มันจะใช้ไปห้าช่องถูกไหมครับ มันจะเหลือสี่ช่อง ถ้าเราใส่เหรียญได้แท็กสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันจะได้เจ็ดสิบพอดี อ่าแต่ถ้าเราไปกันสายฟ้าสองช่องเนี่ยมันจะ มันจะได้เอ่อ ได้แค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเป็นเหรียญ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งบางทีมันมันตี skill หนึ่งใส่พวกนิกะอะไรอย่างงี้ทีเดียวมันไม่ตายครับเวลาพุ่งออกไปนอกธง เออจริงจริงผมใช้อยู่ตอนนี้ก็ยังจะแบบบวกลบบางตัวตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับ เอ่อ นี่คือ นี่คือแบบโกนะเป็นแบบว่าจุดหมายสูงสุดที่อยากได้นะแต่ว่าจริงไปหาเหรียญมาแล้วมัน <laughs> ไม่มีครับคือถ้าจะมีกันทั้งสามสถานะเนี่ยมันก็อาจจะมี ย่น skill ได้ไม่ดีหรือมีบาง บาง tag ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูแต่ละเซตเหรียญเลยแล้วกันนะครับผม มาอยู่กันที่เซตแรกนะครับผมเป็นเซตที่คือผมมีทุนเดิมอยู่ประมาณหนึ่งครับเซตนี้ผมเลยค่อนข้างชอบเนาะมันจะได้ skill หนึ่งเนี่ยเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill สอง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นข้อเสียของมันนะผมว่ามันได้ skill สองน้อยแต่ว่าตีแรงนะครับผม เซตที่สองเนี่ยผมใส่เป็นซันจิเข้ามาอันนี้ถ้าทำต้องทำใหม่หมดเนาะก็จะได้เป็น skill หนึ่ง สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่จะบวกซันจิเข้าไปนะก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ skill สองเนี่ยเอ่อ ถ้ายืนธงเนี่ยสามสิบเลยไม่ยืนธงยี่สิบ แถมถ้ายืนธงศัตรูนะแถมถ้า เค โอ ได้อีกแปดอันนี้ผมว่าค่อนข้าง work แต่ก็จะกันสองอันเนาะกันไฟกับกันสั่นเนาะ จะเห็นว่าได้ได้ tag ค่อนข้างเยอะนะครับซันซันจิตัวนี้มันกันไฟเนาะก็จะได้ tag เป็นหกเฮกกับ กลุ่มหมวกฟางเนาะก็จะ skill สอง ยี่สิบนั่นแหละ แต่ว่า tag อื่นก็ไม่ได้จำเป็นมากครับเป็นพารามิเซียกับตันเนาะ อันนี้ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเป็นคือผมว่าลองเผื่อใครไม่มีเหรียญครับซันจิสองปีตัวนี้มันเมื่อเสียธงแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับถ้าเทียบกับอีกเซตหนึ่งผมผมชอบอีกเซตมากกว่าเยอะเลยอันนี้ก็จะได้ ตีแรงขึ้นจากลูฟี่เนาะ ก็ต่อไปเป็นเซตของร้อยอสูรนะครับผมว่าเซตนี้ค่อนข้าง work นะ นี่ นี่ครับก็จะได้ tag triple tag หมดเลยนะครับผมยกเว้นเอ่อเมฟิตแมนไม่ได้เนาะ ที่เหลือนี้ได้ได้สาม tag หมดเลยเนาะ ก็คือ skill หนึ่ง สอง dodge นะครับเป็นของที่จำเป็นสำหรับโมเด้งเนาะแล้วก็แถม Capture Speed ด้วยซึ่งก็ค่อนข้างได้ใช้นะครับ tag เพิ่มเนี่ยเนี่ยบวกโจมตีเมื่อตัว Defense Boost นะจริงผมไปลองดูเนี่ยมัน เอ่อใช้ skill หนึ่งใส่พวกลูฟี่อ่ะทีเดียวมัน มันบางตัวมันไม่ตายครับถ้าบวกอันนี้ไปก็อาจจะช่วยได้บ้าง นี่เมื่อยืนธงคนอื่นเนาะเราได้ skill สองเนาะ แต่นี่ธงตัวเองได้ skill สองนะครับผมว่าเซตเนี้ยค่อนข้าง work เลยเนาะ โอเคไปดูเซตต่อไปนะ เซตต่อไปนะครับผมเป็นเซตที่จะย่นเรื่องของไฟช็อตด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นบิ๊กมัมวิ่งเนาะ ก็บิ๊กมัมตัวนี้ย่นไฟเนาะ แล้วก็อีกตัวเนี่ยจะใส่เป็น พ่อแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าพ่อเนี่ยจะได้ tag เยอะแต่ว่าไออันไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ผมพอดีไม่มีพ่อตัวล่าสุดนะครับ ผมใส่พ่อนี้เนาะ ก็ ข้อดีของมันเนี่ย อันนี้มันจะมีย่นสายฟ้าจากเหรียญนี้ด้วยนะครับผม แต่ว่า แต่ว่าผมว่ามันมีหลาย tag ที่มันจะไม่ได้ใช้อะครับ ก็คืออย่างไอ tag เนี้ยมันก็ไม่ได้ใช้เนาะ เราไม่ได้ตีใครติดไฟอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลด damage ไม่น่าจำเป็นครับ แล้วก็เอาจริง tag Former Lock เนี่ย จริงๆเรามันโดนเบาลงใช่ไหม แต่ว่า เวลาเราไปอยู่ในธงเราก็เลื่อนหนึ่งอยู่แล้วไหมเออก็ดูมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะ อันนี้ได้ใช้เนาะ เนี่ย tag พวกนี้ดีเนาะ แต่ว่า skill หนึ่งสองเนี่ยมันได้แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ อืม เนาะ ก็น้อยไปนิดนึง เอ๊ะเดี๋ยวนะ หนึ่งไม่ได้ด้วย เออ ก็แล้วแล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่ามันจะได้อีก tag หนึ่งด้วยนะครับ อีกอันนึงของร้อยอสูรนะครับผมเราก็จะมี อันนี้ไม่ได้มีอะไรเนาะ แล้วก็ ก็ตัวนี้มีย่นไฟเนาะ แล้วเราก็จะเอา มีเดี๋ยวผมติ๊กแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่ อ่า เมื่อล้มได้ skill สองด้วยนะ skill หนึ่งสองก็ครบนะครับ ได้ dodge ด้วย แล้วก็อันนี้มีย่นสั่นเนาะ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี เรามียืนธงด้วยเนาะ แล้วก็ได้ ได้ tag Four Emperor เนาะ Flock Pirate เนาะ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ก็เป็น อีกอันหนึ่ง แต่ว่าเอาจริงๆผมว่าไอ้โดนตีและย่นหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยจำเป็นครับสำหรับโอเด้งอ่ะ เพราะว่า เวลาเราไปตีเขาเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แล้วแต่เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันเนาะโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซตเหรียญของโอเด้งที่ผมลองเอามาเสนอให้ดูเนาะ ก็ก็บอกมาได้นะครับชอบเซตเหรียญไหนนะครับที่ผมเสนอมาหรือว่ามีเซตเหรียญอะไรอยากแนะนำให้ผม ดูนะครับว่าเฮ้ยผมคิดอย่างนี้พี่ว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับส่งกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับผม หาไอเดียอยู่เหมือนกันเอาจริงตอนนี้ตัวผมก็ยังสรุปไม่ได้ว่าจะทำอะไรนะครับแต่ว่าอัพอัพเหรียญเหรียญนี้อยู่เนาะเพราะว่า คือผมมีไอ้นี่อะไรไง แล้วมัน tag มันเข้ากันหมดไง แล้วก็ถ้าได้ไอ้นี่กันสั่นมาสองอันก็ก็ได้แล้วไง นี่บวก attack ล้วนด้วยโคตรโคตรคุ้มเลย เออแต่มันพอเอาจริงผมว่ามันไม่น่าจะไม่น่าจะ work สุดหรอกแต่ว่า มันทำง่ายสุดตอนนี้ โอเคก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของผมไว้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ